pokemon Omega ruby พากย์ไทยจริงๆนะ สวัสดี ขอโทษที่ให้รอนะ ยินดีต้อนรับสู่โลกของโปเกมอน ฉันชื่อโอดามากิ แต่ทุกคนชอบเรียกฉันว่าศาสตราจารย์โปเกมอน และนี่ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าโปเกมอน โลกอันกว้างใหญ่นี้เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโปเกมอน มนุษย์เราอยู่ร่วมอาศัยกับโปเกมอน บางครั้งเราเล่นด้วยกันในฐานะเพื่อน และบางครั้งเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และบางครั้งเราก็สนุกกับการ battle กับคนอื่นที่ชอบเหมือนเหมือนเรา แต่ถึงเราจะใกล้ชิดกันขนาดไหน เราก็ยังไม่ได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโปเกมอน ความจริงแล้วยังคงมีอีกหลายต่อหลายอย่างของมันที่ยังคงเป็นปริศนา ฉันค้นคว้าวิจัยก็เพื่อเปิดเผยปริศนาของโปเกมอนเหล่านี้ เอาละแนะนำตัวฉันพอแล้ว แล้วเธอล่ะ คุ้นๆนะ เป็นใครมาจากไหนเหรอเราอ่ะ ช่วยบอกชื่อของเธอด้วยได้ไหม ผมยูกิ มาจากภูมิภาคโจโตครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว เธอคือยูกิคุงคนนั้นนั่นเอง เธอคือคนที่กำลังจะย้ายมาอยู่มิชิโร่ทาวน์ เมืองที่ฉันอยู่ พร้อมแล้วหรือยัง การผจญภัยของเธอกำลังจะถูกเปิดเผยแล้ว จงกล้าหาญและกระโจนเข้าสู่โลกที่ซึ่งความฝัน การผจญภัยและมิตรภาพรออยู่ ฉันหวังว่าเราจะได้เจอกันในอีกไม่ช้า แวะมาหาฉันที่โปเกมอนแลบของฉันด้วยนะ ตุ๊กตาลูลิลิ มีกลิ่นที่คุ้นเคย กล่องที่ติดโลโก้โปเกมอน เป็นแบรนด์บริษัทขนย้ายและส่งของ กล่องที่ติดโลโก้โปเกมอน เป็นแบรนด์บริษัทขนย้ายและส่งของ ตอนที่หนึ่ง ภูมิภาคโฮเอ็น ฉันมาแล้ว
ยูกิ ลูกมาถึงสักที นี่ไม่ใช่ว่านั่งข้างหลังรถบรรทุกมาตลอดทางเลยนะ เอาเถอะ ที่นี่คือมิชิโร่ทาวน์ คิดว่าไงล่ะ ที่นี่กำลังจะเป็นบ้านใหม่ของพวกเรา ก็รู้สึกประหลาดหน่อย แต่ก็ดูเหมาะที่จะอยู่นะ ลูกคิดว่าไง และรอบนี้ลูกมีห้องเป็นของตัวเองแล้วนะยูกิ ป่ะ ลูกต้องได้เห็นข้างใน เห็นไหมยูกิ ข้างในก็ดูดีเหมือนกันเนาะ บริษัทโปเกมอนขนย้ายยังช่วยแกะของและยังทำความสะอาดให้ด้วย พวกเขาเซียนเรื่องขนย้ายจริงๆ ขอบคุณสำหรับงานหนักนะจ๊ะ พวกเราซาบซึ้งจริงๆ ลูกควรขึ้นไปดูห้องใหม่ข้างบนนะ ยูกิ พ่อเขายังซื้อนาฬิกาใหม่สำหรับฉลองการย้ายครั้งใหญ่ด้วย ลูกต้องขึ้นไปเซตเวลานะ ชอบห้องใหม่ไหมยูกิ เยี่ยม ทุกอย่างจัดวางเรียบร้อย พวกเขาเองก็ขนย้ายของทุกอย่างข้างล่างเสร็จแล้วเหมือนกัน ดีจังเลยเนาะ ที่มีโปเกมอนมาช่วยพวกเรา โอ้ แต่ลูกควรจะเซตให้ชัวร์นะว่าของบนโต๊ะครบไหม
โน้ตของยูกิเต็มไปด้วยกฎการผจญภัยที่จดเอาไว้ กฎการผจญภัยข้อหนึ่ง เปิดเมนูด้วยปุ่ม X กฎการผจญภัยข้อสอง บันทึกความคืบหน้าด้วยการเซฟ ถังขยะว่างเปล่า ตุ๊กตาคาบิกอน เครื่อง วี ยู มันมีเกมแพดพร้อมจอ แม่น่าจะชอบรายการนี้ ควรจะไปดีกว่า ยูกิเพ่งดูแผนที่เมืองของภูมิภาคโฮเอ็นใกล้ๆ
โอ้ยูกิ ยูกิ เร็ว มาดูนี่เร็วลูก นี่คือโทกะยิม บางทีพ่ออาจจะออกทีวีอยู่นะ
เราพาคุณมารายงานสดที่หน้าโทกะยิม ต่อไปจะเป็นการชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกที่รอคอยกันมานาน ในรายการดวงดาวต่อไป
โอ้ จบซะแล้ว ดูเหมือนพ่อเราก็ออกทีวีนะ แต่เราไม่ทันตรงนั้น เสียดายจัง แต่ทำให้แม่นึกได้ เพื่อนของพ่อคนหนึ่งเขาอาศัยอยู่ในเมืองนี้ด้วยนะ แกชื่อศาสตราจารย์โอรามากิ แกอยู่ข้างบ้านเราเอง เพราะงั้นลูกควรไปแนะนำตัวกับแกหน่อยนะ
ดูเหมือนแม่จะจดบางอย่างลงไป เป็นโน้ตเกี่ยวกับอาหารเย็น บ้านของยูกิ บ้านของศาสตราจารย์โอรามากิ
โอ้ สวัสดีจ้ะ เธอเป็นใครเหรอ
ผมยูกิครับ เพิ่งย้ายมาจากโจโต
อ๋อ ยูกิคุง เพื่อนบ้านใหม่ข้างๆบ้านเรานี่เอง ยินดีต้อนรับจ้ะ พวกเราก็มีลูกสาวอายุเท่าๆเธอด้วยนะ เธอตื่นเต้นมากเลยที่จะมีเพื่อนใหม่ คงจะอยู่ห้องของเธอข้างบน ป้าว่าเธอน่าจะขึ้นไปแนะนำตัวเองนะ
นี่เป็นแผนสำหรับกับข้าวทั้งอาทิตย์
อืม อืม โปเกมอนรักษาเรียบร้อย ของก็พร้อมทุกอย่าง และ ฮะ นาย นายเป็นใครอะโอ้ นายคงจะเป็นยูกิ เพิ่งย้ายมาวันนี้เลยนี่ แหม เราชื่อฮารุกะนะ ยินดีที่ได้รู้จัก เรา ที่จริงเรามีความฝันว่าจะได้เป็นเพื่อนกับโปเกมอนทั้งโลก และพอพ่อ โอ้ เราหมายถึงศาสตราจารย์โอรามากิ บอกเรื่องที่นายกำลังจะย้ายมาที่นี่ ยูกิ แบบ เราหวังว่านายจะเป็นคนดี แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันได้ แต่ แต่ฟังดูงี่เง่านะ ว่าไหม เราเพิ่งเจอกันนี่ จริงไหมยูกิ เพราะงั้นเรื่องที่เราบอกไป <laughs> โอ้ ตายลืมไปเลย เราต้องออกไปช่วยพ่อจับโปเกมอนป่านี่นะ ยูกิ ไว้เจอกันอีกนะ
มีโน้ตบนกระดาษ ตัวหนังสือกลมๆ น่ารัก นี่จะเป็นบททดสอบต่อไป โปเกมอนแต่ละตัวจะเรียนรู้ได้สี่ท่า แต่ละท่าที่คุณสอนโปเกมอน จะบ่งบอกว่าคุณเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งขนาดไหน
สามีของฉันหายไปไหนเนี่ย ดีใจที่เธอมาเยี่ยมนะจ๊ะ ยูกิคุง และตอนนี้ก็ยังหาเขาไม่เจอเลย
ผมว่าผมได้ยินเสียงบางคนกรี๊ดข้างหน้านะ ผมทำไงดี เราควรทำไงดี ต้องมีใครสักคนไปช่วย ช่วยช่วยด้วย หวัดดี เธอตรงนั้นน่ะ ช่วยฉันออกไปที ในกระเป๋าฉัน มันมีมอนสเตอร์บอลอยู่ โปเกมอนประเภทหญ้า คิโมริ โปเกมอนประเภทไฟ อาชาโม โปเกมอนประเภทน้ำ มิสึโกโร่ คิโมริ ฉันเลือกนาย คิโมริ ใช้ท่าปัด คิโมริ ปัด ปัดอีกรอบเลย ฉันมาที่หญ้าสูงก็เพื่อตรวจสอบโปเกมอนป่า แล้วฉันก็กระโดดโหยงเลย เธอช่วยชีวิตฉันไว้เลยนะ ขอบใจมาก โอ้ เธอคือยูกิคุง ลูกชายของเซนรินี่ เห็นตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นใคร โตเป็นหนุ่มแล้วนะเรา แถวนี้ไม่เหมาะคุยกันเท่าไหร่ มาที่แลบของฉันก่อนสิ เอาละยูกิคุง พ่อเธอเล่าเรื่องของเธอให้ฟังเยอะแยะเลย แต่แกบอกว่าเธอยังไม่มีโปเกมอนเป็นของตัวเอง ถ้าเป็นงั้นจริง แปลว่าเมื่อกี้เธอเก่งสุดยอดเลย พวกเธอนี่สมกับเป็นพ่อลูกไม่มีผิด อ๋อ ใช่ เพื่อขอบคุณที่เธอช่วยฉันข้างนอกนั่น งั้นฉันจะมอบโปเกมอนที่เธอใช้ก่อนหน้านี้ให้ดีไหม ยูกิ ได้รับคิโมริ ในเมื่อเธอมีแล้ว ไม่ให้ชื่อเล่นคิโมริเขาหน่อยล่ะ ไม่ล่ะครับ อ๋อ เธอชอบแบบนี้สินะ ไม่สนใจตั้งชื่อเล่น รู้ไหม เมื่อเธอลุยงานกับโปเกมอนของเธอและได้รับประสบการณ์ ฉันว่าเธอจะกลายเป็นสุดยอดเทรนเนอร์แน่นอน ตอนนี้ฮารุกะลูกสาวฉันออกไปที่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สาม ไปสำรวจโปเกมอนให้ฉันน่ะ ก็คงไม่ใช่ความคิดที่แย่นะ ถ้าเธอจะตามไปด้วยตัวเอง คิดว่าไง ได้ครับ เยี่ยม ฉันมั่นใจว่าฮารุกะก็คงดีใจที่รู้เหมือนกัน เธอจะคอยช่วยสอนเธอ ถึงความหมายของการเป็นเทรนเนอร์ให้เอง เออ ใช่ ถ้าเกิดว่าเธอคิดว่าหลงทาง ก็ใช้ Area Navi ในโปเกนัฟของเธอนะ เธอใช้มันเพื่อดูว่าจะไปถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สาม ตรงที่ฮารุกะอยู่ได้ และถ้าโปเกมอนของเธอเหนื่อย ก็ไปพักผ่อนซะหน่อยที่บ้านใหม่ของเธอเลยศาสตราจารย์โอดามากิกำลังศึกษาเรื่องถิ่นที่อยู่อาศัยและการแพร่กระจายของโปเกมอน แกดีใจที่ฮารุกะจังช่วยด้วยเหมือนกัน ที่นี่น่ะเต็มไปด้วยความรักเลยล่ะ เครื่องจักรหน้าตาดูจริงจัง มีรายละเอียดถิ่นที่อยู่อาศัยของโปเกมอนในภูมิภาคโฮเอ็นแสดงบนแผนที่โปเกมอนแลบของศาสตราจารย์โอดามากิ ศาสตราจารย์โอดามากิใช้เวลาทั้งวันในแลบของแก วิจัยอะไรสักอย่าง แล้วแกก็วิ่งพรวดออกไปเก็บข้อมูลเพิ่มข้างนอกเลย เมื่อไหร่แกจะใช้เวลาที่บ้านบ้างนะ มิชิโร่ทาวน์ เมืองที่ไม่สามารถปกปิดสีสันใดๆได้พอคิดว่าเราสามารถเก็บข้อมูลจากเพื่อนที่เดินผ่านได้ แม้ ทรี ดี เอส จะเป็น Sleep Mode ก็ตาม พลังของวิทยาศาสตร์น่าทึ่งสุดๆ โหย ผมดีใจมากเลยที่มีคนกล้าหาญแบบนี้ไปช่วยศาสตราจารย์บ้านของศาสตราจารย์โอดามากิ
โอ้ ถ้าเธอรอฮารุกะอยู่ เธอออกไปข้างนอกอีกแล้วล่ะ เด็กคนนี้เหมือนพ่อของเธอไม่ผิด อยู่บ้านไม่เคยถึงห้านาที รู้สึกโอเคไหมยูกิ ลูกดูเหนื่อยนิดหน่อยนะ แม่ว่าลูกน่าจะพักแป๊บหนึ่ง ทีนี้ก็ลุยได้เลยลูก
มิชิโร่ทาวน์ เมืองที่เรียบง่ายแห่งนี้ไม่ได้มีเฉดสีใดสีหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีชีวิตชีวา มีโปเกมอนแล็บ ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง เส้นทางสนามหญ้าที่ทอดยาวระหว่างมิชิโร่ทาวน์และโคโตกิทาวน์ เหมาะสำหรับการทำงานภาคสนาม ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ